ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันค่ะ ส่งท้ายปีกันด้วยลายทองสวยๆกันเลยนะคะ วันนี้เนี่ยแอดมินมานำเสนอเป็นงานกำไลน้ำหนักทอง2สลึงนะคะ เดี๋ยวมาชมลายพร้อมกันกับแอดมินเลยค่ะ ใครที่ชอบเป็นงานกำไลเก้งๆนะคะ จะมีเป็นลายนี้เลยค่ะ เป็นงานกำไลเก้งทรงกลมเลยนะคะ จะเป็นงานทรงครึ่งวงกลมแบบนี้เลยนะคะ แถมตัวล็อกของเขาเนี่ยก็จะมี2ชั้นด้วยนะคะ เป็นงานสปริงล็อกด้านในนะคะ แล้วก็จะมีตัวล็อกด้านนอกอีกให้ชั้นหนึ่งด้วยนะคะ หรือจะเป็นงานเรียบอีกแบบนึงค่ะ จะเป็นงานลายหน้าเหลี่ยมนะคะ จะเป็นหน้าเหลี่ยมทรงเล็กนะคะ จะมี2แบบนะคะ ก็คือจะมีเป็นงานแบบสปริงล็อกเดียวเลยนะคะ นี่เลยค่ะ หรือว่างานจะเป็นสปริงล็อก2ชั้นด้วยนะคะ แถมกำไลวงนี้นะคะ เป็นงานทรงวงรีนะคะ นี่เลยจะเป็นงานทรงรีแบบนี้เลยนะคะ เวลาใส่ออกมาเนี่ยก็จะติดกับข้อมือนะคะ เรียบๆกับทรงข้อมือไปเลยนะคะ หรือสำหรับใครที่ชอบเป็นงานวงกลมเต็มวงนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวล็อกมีงาน2ชั้นเหมือนกันค่ะ มี2แบบนะคะ เป็นล็อกชั้นเดียวกับ2ชั้นเหมือนกันเลยนะคะ ลายนี้นะคะก็จะเป็นงานทรงวงกลมแบบนี้เลยค่ะ เวลาใส่มานะคะ ก็จะรวมๆข้อมือนะคะ ก็จะตกๆข้อมือนิดนึงนะคะ เพราะว่าทรงของเขาจะเป็นทรงวงกลมไปทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับเซตนี้ค่ะ ไม่พลาดไม่ได้เลยนะคะ จะพลาดไม่ได้เลยนะคะ นี่เลย เป็นงานเซตงาน Cartier นั่นเองค่ะ เป็นงานลาย Cartier น็อตนะคะ พร้อมกับงาน Cartier ตะปูค่ะ ลายนี้เนี่ยใส่คู่กันได้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นงานแฟชั่นมากๆเลยนะคะ ใส่คู่กันนะ หรือใครจะชอบเป็นงานแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งค่ะ นี่เลยค่ะ ลายนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะขายดีเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นงานแบบว่า ขัดเงานะคะ แล้วก็จะมีเป็นงานขัดทรายขนแมวให้ด้วยนะคะ งานแฟชั่นลายเกือกม้าค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นงานแฟชั่นตัวทีนะคะ เป็นงานประดับพลอยสังเคราะห์ให้ด้วยนะคะ สองแบบนี้นะคะ เวลาใส่นะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นงานบิดนะคะ บิดแบบนี้เลยนะ นี่เลย บิดออกกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดันเข้ามาแบบนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นใส่ลักษณะนี้เลย ส่วนตัวที่เนี่ยก็ใส่ง่ายมากเลยนะคะ แค่บิดอย่างนี้ได้เลยค่ะ บิดออกแบบนี้ได้เลย ใส่กับข้อมือได้เลยนะคะ แล้วก็ดัดเข้าแบบนี้ได้เลยนะคะ สองแบบนี้เนี่ยลายน่ารักมากเลยนะคะ ส่วนลายนี้นะคะ ไม่แนะนำไม่ได้เลยค่ะ ก็คืองานกำไลหัวบัวนั่นเองค่ะ งานกำไลหัวบัวแบบทองล้วนนะคะ ลายนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะนิยมมากๆ ขายดีมากๆเลยนะคะ แบบงานลายใบมะกอกค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นงานใบมะกอกสวยๆเลยนะคะ เวลาใส่ค่ะก็คือเป็นงานบิดเหมือนกันนะคะ บิดออกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่เข้ากับข้อมือได้เลยนะคะ ปิดท้ายกันด้วยงานลายกำไลหัวบัวเป็นงานลงยานะคะ ตัวงานกำไลหัวบัวค่ะ ตรงหัวบัวด้านบนเนี่ยเขาจะมี detail น่ารักมากเลยนะคะ ก็คือจะเป็นงานลายดอกพิกุลนะคะ สลักลายดอกพิกุลด้านบนให้ด้วยนะคะ ลงยามี2สีเลยค่ะ มีงานสีแดงนะคะ และก็สีเขียวค่ะ ใครชอบสีไหนนะคะ จัดได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ แบบงานกำไลน้ำหนัก2สลึงนะคะ ที่ให้ชมกันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจแบบไหนนะคะ สามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทางร้านนะคะ หรือว่าลูกค้าสะดวกทาง LINE นะคะ สามารถ add LINE เข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะ